ไม่ได้แปรงฟันใช่ไหมเลยเลยไม่ได้ถอดลี
แป้งเดี๋ยว
ไม่
เดี๋ยวปลามันล้ม
ไม่พี่
เอาแก้วยื่นมา เอาแก้วยื่นมาหากล้อง เกิน ก็เหมือนตอนป้อนไข่พะโล้อะ <laughs>
นี่นะฮะ มันคืออะไรหรอ
คืออะไรกันเนี่ย
เสียงตอแหลมากเนี่ย
อุ้ยมันคืออะไรคะเนี่ย
มันคือเสื้อแบรนด์พี่เอง
โอ้เสื้อแบรนด์ แล้วอันนี้คืออะไรคะไน
ใช่ อันนี้คืออะไร อันนี้หลอกถามหมูเฟกมากค่ะ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับทุกคน เราถึง สวนสัตว์เพื่อนเดรัจฉานแล้ว เพื่อน อุ้ย เหี้ยตกอันนี้ตกใจจริง งั้นตายแล้ว ดูดิพี่แบบเป็นคนที่ไม่มีอะไรกับกับเพื่อนร่วมโลกเลยว่าเขาจะเมินพี่ตลอด อันนี้แล้วลูก
โง่เมินพี่ไม่พอกระต่ายยังเมินอีกอะ